สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หงนะคะ ส่งกำลังใจมาขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกใหม่ สมาชิกเก่าแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะ ของชาวนะคะ ราศีพิจิกนะคะ จะมาดูความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าชาวพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นหงขอเริ่มที่ชาวราศีพิจิกนะที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เราจะไปดูกันว่าชาวพิจิกที่ไม่ชัดเจนตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ขอดูชาวพิจิกลืมไปขอโทษทีค่ะ ชาวพิจิก <laughs> ช่องหงดูแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์มาอีกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดช่วง 23 ตุลานะคะ ถึง 22 พฤศจิกายนนะ 23 ตุลาถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ จะออกไปช่วงปลายเดือนนะ ถ้าเป็นแบบตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูได้ทางลัคนาราศีนะคะ ก็เราก็จะมาดูกันนะ มาดูกันเลยนะคะ ชาวพิจิก พฤษภาคมนี้ความรักจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะ คะ ขอไม่ชัดเจนก่อนนะคะ คนไม่ชัดเจนนะ บางครั้งพลังงานก็สลับกันได้นะคะ ก็ลองดูทั้ง3แบบเลยก็ได้ว่า แบบไหนที่พลังงานใกล้เคียงนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูพิจิกกันก่อนที่ไม่ชัดเจนนะ จะมีไพ่นะคะ King of Pentacles Seven of Cups 7 ถ้วยนะคะ Ace of Swords นะคะ ไพ่1ดาบ 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็ The High Priestess นะ ไพ่ค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วก็จะมีนะคะ The Moon นะ ผมเปิดไปทีเดียวเลยนะคะ The Lovers มี9ดาบนะคะ ตัวคุณตอนนี้เนี่ยเครียดมากๆเลยนะ แล้วก็ Knight of Rods นะคะ Knight คทานะ บางครั้งคุณเอง ดูเหมือนแบบ คุณชาวพิจิกเนี่ยนะ อาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวนะคะ กับในเรื่องของความรักที่มันเป็นรักซ้อนนะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ ช่วงนี้คิดมากนะ คนรักของคุณน่าจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เป็นคนเด่นน่ะ น่าจะเป็นคนเด่นหรือเป็นคนดังที่อยู่ในสังคมของเขานะคะ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี อาจจะมีลูกแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ มีฐานะ ค่อนข้างรวยอะนะแล้วก็เป็นคนที่ มีอิทธิพลนะคะอาจจะมีอิทธิพลของชาว ราศี มิถุนหรือว่ามีนนะคะมิถุนหรือมีนที่เกิดวันอาทิตย์หรือที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะอาจจะเข้าไปสัมพันธ์กันแล้วก็ คุณเองเนี่ยคิดมากนะอยากที่จะ move on หรือไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะมีทั้ง9ดาบมีทั้ง5ถ้วยอ่ะมันเป็นความรักที่มันมาไม่เต็มนะโอเคมันเป็นถ้วยนะคะมันก็มีความรักอยู่ตรงนั้นแหละเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาแต่ว่า มันจะไม่ไปถึงจุดที่สามารถมาอยู่ด้วยกันได้หรือว่า ได้เป็นคู่กันแล้วอยู่ด้วยกันนะมันไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้นะคะมันก็เลยเป็นความรักแค่มาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ มันอาจจะมีการให้ความหวังนะคะคุณเองอาจจะคิดว่า มันน่าจะเป็นไปได้อะ7ถ้วยแต่จริงๆแล้วมันดูแล้วมันยากนะคะมันยากคุณพยายามที่จะหาทางออกพยายามที่จะ move on นะพยายามที่จะคิดไปในแง่บวกหรือว่าอยากจะ ออกมาจากความสัมพันธ์นี้อะแต่ว่ามันก็มีความรักอยู่ตรงนั้นนะมันก็เลยทำให้มันยากนะคะมันก็เลยคาราคาซังอยู่แบบนี้นะถึงแม้ว่าอยากจะออกแต่ก็ยังไปไม่ได้นะคะ Knight of Rods เนี่ยมันเหมือนอยากจะ move on อยากจะออกจากความสัมพันธ์แต่ว่า คนรักของคุณเขาก็ พยายามที่จะตื้อคุณอยู่อ่ะพยายามที่จะ บอกกับคุณในสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้แต่ไม่รู้ว่าทำจริงแล้วมันจะทำได้หรือเปล่านะคะตัวคุณเองเห็นไหมมี Ace of Swords นะมีหนึ่งดาบก็คือพยายามที่จะเป็นพยายามใช้ความจริงอ่ะคือไม่อยู่กับความฝันนะตัวคุณเองก็พยายามคิดไปตามความจริงแล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเครียดมันลำบากนะมันยากเพราะว่า มันดูแล้วความหวังมันเป็นไปได้ยากจริงๆนะในความรักที่มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีอิทธิพลเป็นคนที่ค่อนข้างเด่นในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณเองกับเขาเนี่ยมันจะต้องแบบมันแอบแอบซ่อนๆอ่ะเนี่ย มันเนี่ยแล้วมันก็ดูรู้เลยว่ามันมาไม่เต็มอ่ะยังไงมันก็ไม่มีวันเต็มนะคะมันก็ได้มาแค่ครึ่งเดียวครึ่งเสี้ยวนะเพราะฉะนั้นคุณเองก็เหมือนกับว่ากำลังคิดมากกำลังคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงจะ move on ได้ไหมนะถ้าอยู่ไปแบบนี้ก็จะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเศร้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะคุณจะทำยังไงดีนะเดี๋ยวหงเปิดไพ่ดีให้นะคะเพิ่มให้นะว่า แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ถ้าเป็นแบบนี้แล้วในอนาคตแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ แนวโน้มความสัมพันธ์หรือว่า ตัวคุณเนี่ยมีแนวโน้มจะทำยังไงต่อไปนะคะ มันจะมีไพ่มีไพ่ The Tower นะ Two of Swords นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles นะ คือมองแล้วเนี่ย ก็ คือใจอยากเลิกอะแต่ก็เลิกไม่ได้นะ รักๆเลิกๆนะ ความสัมพันธ์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะนะ เดี๋ยวรู้สึกดี เดี๋ยวรู้สึกแย่ สลับกันไปนะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะพยายามปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้ปัญหา หรือไม่อยากที่จะเด็ดขาดนะ ไม่สามารถเด็ดขาดได้อะมันเป็นไพ่ถูกสองดาบนะคะ ก็เหมือนกับการที่ ignore หรือว่าเพิกเฉยกับปัญหา ก็อยู่ไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือว่าอาจจะรู้สึกดีบ้าง เสียใจบ้าง อยู่สลับกันไปนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อเมื่อคุณตัดสินใจได้เมื่อไหร่อ่ะมันก็จะจบเท่านั้นเองนะสำหรับความสัมพันธ์คนไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้ไปดูคนที่ คนโสดกันบ้างนะ ไปดู ชาวพิจิกนะ ชาวพิจิกคนโสดนะคะ นะคนไม่ชัดเจนก็ยังต้องอาจจะคาราคาซังไปแบบนี้ก่อนนะคะ มาดู คนโสดกันบ้างสิ คนโสดเป็นยังไง คนโสดพิจิกพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะ โอ้ย ไพ่ชอบร่วงนะคะ โต๊ะหงเล็กนะคะ ก็เลยวางทีไรมันก็ จะร่วงทุกทีเลย อ่ะ มาดูกัน ใบแรกจะเป็น7คทานะคะ ใบที่2จะเป็น The Magician มีพลังงานของดาวพุธนะคะ แล้วก็4เหรียญนะคะ แล้วก็5ถ้วยนะ มี5เหรียญนะคะ แล้วก็7ไม่ใช่ The Chariot นะ หรือ อาจจะเป็นพลังงานของชาวกรกฎได้ แล้วก็ Page of Cups นะคะ สำหรับคนโสดชาวพิจิกนะ ที่ผ่านมานะคะ ที่ผ่านมาตัวคุณ อาจจะไปพบเจอนะคะ กับคนที่ อาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณนะ เนี่ย มันเหมือนกับว่าอาจจะมีการเข้ามา แล้วเขาเป็นคนที่พูดเก่งอะนะคะ เป็นคนพูดเก่ง ในเรื่องที่ติดต่อกับเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การสื่อสารเนี่ย คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ เก่งมากๆเลยนะคะ ทำงานในด้านอาจจะด้านการสื่อสารเนี่ยแหละนะ แล้วเขาเนี่ยเข้ามาแล้วตัวคุณเองอ่ะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นคนที่ละเอียดนะคะ เป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง นะ คือมายังไงก็มองแบบนั้น คือคุณรู้ว่าคนคนนี้เข้ามาไม่ได้เข้ามาด้วยความรักนะคะ มันไม่ได้มาแค่ถ้วยอ่ะ มันมาทั้งไม้ทั้งดาบนะ ทั้งเหรียญนะคะ คือเข้ามาแล้วมันเป็นไพ่สี่เหรียญอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันเหมือนเขาพยายามที่จะเข้ามาหลอกคุณน่ะนะพยายามเข้ามาจัดแจงหรือพยายามที่จะมา ใช้คุณหวังผลประโยชน์จากคุณหรือใช้คุณเป็นสะพานอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถหาผลประโยชน์จากคุณได้นะคะคนรอบตัวของคุณเขาก็กลัวเหมือนกันว่าคนคนนี้เนี่ย จะทำให้คุณหมดเนื้อหมดตัวได้เช่นกันนะคือเหมือนกับจะเข้ามาแบบ มาหลอกเอาเงินหรือว่าเข้ามาหวังผลประโยชน์นะแต่ทีนี้ว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนละเอียดนะคะรอบคอบระมัดระวังละเอียดมากเลยไม่มีวันเสียผลประโยชน์แน่นอนนะถ้าสี่เหรียญขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยรู้สึกแย่รู้สึกว่าความรักนี่ทำไมแบบ คือมันไม่ได้มาเต็มอ่ะ คือโอเคมันมีความรักมีความชอบกันเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะแบบเป็นคนชาร์มมิ่งเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ เลยเฉพาะเวลาที่เขาพูดนะทำให้คุณเนี่ยหลงไหลนะคะแต่ว่าคุณรู้ว่าคนคนนี้เข้ามาไม่จริงใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ค่อยแฮปปี้เหมือนกันนะคะใจเนี่ยความหวังในใจของคุณอยากได้เจอใครสักคนที่เป็นคนที่เป็นแบบแมนๆเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเพื่อที่จะมาช่วยคุณในเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องการงานหรือว่ามีความเก่งเท่าเทียมกันนะคะมาแบบแฟร์ๆอะไรแบบนี้เป็นแมนๆหรือว่ามาแบบตรงๆนะเป็นคนตรงนะ แต่ได้คนแบบนี้เข้ามาแบบค่อนข้างกะล่อนนะคะจะพูดไปก็จริงๆแล้วก็คือเหมือนกะล่อนนะคุณอยากได้คนที่ตรงๆมากกว่านะคะแต่ว่า คือถ้ามองเนี่ยเร็วๆนี้คนโสดก็จะมีคนเข้ามาเช่นกันนะมองได้เหมือนกันว่าจะมีคนเข้ามาคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ต่างชาตินะคะต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานอยู่ในบริษัทที่เกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับการสื่อสารไม่ใช่เกินสื่อสารสิเขาเรียกว่าการขนส่งนะคะโลจิสติกหรือบริษัทขนส่งเกี่ยวกับรถหรือพวก spare part โรงงานรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือเป็นคนที่ทำงานในบริษัท ต่างประเทศก็ได้นะคะแล้วเขาอาจจะเด็กกว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มเนี่ยอาจจะเข้ามาติดต่อกันมีการคุยกันเริ่มต้นกันนะคะ คุยกันจีบกันจากทางออนไลน์นะคุณเองอาจจะเซ็งกับคนคนนี้อาจจะไปเริ่มต้นพูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะหรืออาจจะมาจาก Facebook อาจจะมาจากสื่อออนไลน์นะคะนะเพราะฉะนั้นก็สำหรับคนโสดนะคะใครที่ไม่ใช่ใครที่ไม่ดีนะก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะเพราะว่า กำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ว่ามันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะคะมันเป็นแค่การเริ่มต้นเพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าคุณเป็นสี่เหรียญน่ะคุณรู้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามาดีหรือมาไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงคุณนะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่คุณจะได้พบกับคนใหม่ทางโซเชียลมีเดียนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคนโสดนะจะมีคนใหม่เข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องไปสนใจใครไม่ดีก็ทิ้งเขาไปนะคะไม่ต้องสนใจ ทีนี้ไปดูคนที่แต่งงานบ้างนะคะ แต่งงานแล้วมีคู่แล้ว แต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วชาวพิจิก ในช่วงของเดือน ในช่วงของเดือน พฤษภาคมนะ ชาวพิจิกที่แต่งงานแล้วมีเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักนะ ยังหวานแหววกันไหม นะทำอะไรกันบ้าง นะคะ จะมีไพ่นะคะ9ถ้วยนะคะ มี Page of Cups นะคะ มี8ดาบนะ มี2เหรียญนะคะ มีไพ่ The Star มีไพ่6ดาบ แล้วก็มีไพ่4คทานะคะ โอเค อยู่นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้ว หรือว่าอยู่กับแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณเองอาจจะอยากจะเดินทางนะ ตอนนี้เหมือนกับแบบโดนจำกัดพื้นที่อะนะ ไม่ได้ไปไหนเลยเบื่อมากๆนะคะ แล้วก็ใช้เงินเยอะมากเลยอยู่บ้านนะ ใช้กินอะซื้อของกินซื้อของเข้าบ้านนะ เป็นพวกของกินของใช้นะคะ กินดื่มนะ ในบ้านซื้อใช้เงินเยอะนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีนะ เดี๋ยวมันจะดี มันมีไพ่ The Star มีไพ่สี่คทานะคะ ก็คุณก็ยังมีความสุขอยู่นั่นแหละ ถึงจะอยู่บ้านแต่ก็ happy นะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะ มีกินมีใช้นะคะ สบายๆช่วงนี้นะ อยู่บ้าน แต่ใช้เงินเยอะเหมือนกัน แต่ก็อาจจะมีบ้างนะคะ บุตรบริวารนะ อาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้บ้างนะคะ หรือว่าไปทำหนี้ทำสิน ถ้าไม่ใช่บุตรบริวารก็อาจจะคู่ของคุณนะ อาจจะมีการทวงหนี้ มีใครมาทวงถามหนี้อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังด้วยในเรื่องของเงินเนี่ยนะ อาจจะไปเป็นกู้หนี้ยืมสินมาแล้วช่วงนี้อาจจะมีการทวงบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรใหญ่โตนะ หรืออีกอย่างหนึ่งคุณเองอาจจะถูกจำกัดออกไปไหนไม่ได้นะ อยากจะออก อยากไปข้างนอก อยากจะเดินทางอะไรก็ไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อยู่บ้านก็มีความสุขอยู่นะ มีซื้ออะไรมากินกันในครอบครัวอยู่กันนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าเป็นห่วงสำหรับคนมีคู่นะคะ เพียงแต่ระวังในเรื่องของการใช้เงินเท่านั้นเองนะ อาจจะเงินไม่พอใช้ช่วงนี้ เพราะว่าอยู่กันเยอะนะคะ อยู่บ้านก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็กินอย่างเดียว กินกินนอนนอนนะ ซื้อของกิน แล้วก็ลูกหลานก็อาจจะอยู่บ้านด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็อยากไปเดินทางแต่ก็ยังเดินทางไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ามันก็ยังโอเคมีความสุขกันอยู่นะ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่นะคะ ก็ไม่มีอะไร ถ้าสถานการณ์ยังไม่ตรงลองไปดูของ คนอื่นก่อนนะของคนโสดหรือของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะเพราะพลังงานดูแบบรวมมันอาจจะค่อนข้างที่จะผสมกันนะคะสำหรับชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมก็มีประมาณเท่านี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ